สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูเออีกเช่นเคยนะลูกในวิชาหน้าที่พลเมืองนะลูกนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่2รักชาติศาสตร์กษัตริย์นะลูกก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือหน้าที่พลเมืองขึ้นมาก่อนนะลูกแล้วเปิดไปที่หน้า 27 หน่วยการเรียนรู้ที่2รักชาติศาสตร์กษัตริย์นะลูกเราจะแบ่งออกเป็นด้วยกัน2เรื่องนะลูกก็คือความสำคัญของภาษาไทยกับวันสำคัญเกี่ยวกับชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะลูกแต่วันสำคัญของภาษาไทยนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะลูกนะคะวันนี้คุณครูจะทวนให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะลูกแล้วเราก็จะมาขึ้นวันสำคัญเกี่ยวกับชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นะลูกแต่วันนี้คุณครูจะขึ้นแค่หนึ่งหัวข้อให้นักเรียนนะลูกก็คือวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ความสำคัญของภาษาไทยนักเรียนยังจำภาพนี้ได้ไหมลูกภาพนี้คือใครคะภาพนี้ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทยภาพนี้นะลูกนะคะนักเรียนยังจำได้ไหมลูกภาพนี้ก็คือลายสือไทย พระองค์ทรงประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 1826 นักเรียนจำให้แม่นลูกว่าพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทยขึ้นเมื่อพ.ศ. 1826 นับตั้งแต่นั้นมาชาติไทยจึงมีอักษรไทยเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนักเรียนยังจำภาพนี้ได้ไหมลูกภาพนี้ก็คือหลักศิลาจารึกนะลูกหลักศิลาจารึกนี้พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะลูกที่เรียกว่าลายสือไทยนะลูกลงใน หลักศิลาจารึกนี้ทั้ง4ด้านนะลูก อันนี้คือความสำคัญของภาษาไทยนะลูก ปัจจุบันนี้อักษรไทยหรือพยัญชนะไทยนะลูกมีทั้งหมด44ตัว อักษรไทยจึงเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยดังนั้นนักเรียนควรพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภาษาไทยให้คงอยู่สืบต่อไปภาษาไทยจึงเป็นภาษาประจำชาติไทยนะลูกนะคะเมื่อนักเรียนได้ทราบถึงความสำคัญของภาษาไทยไปแล้วนะลูกนะคะเรามาดูวันสำคัญเกี่ยวกับชาติกันบ้างนะลูก วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ วันสำคัญเกี่ยวกับชาตินะลูกเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นและเกี่ยวกับชาติไทยนะลูกนะคะในชั้นป.1 นี้เราจะเรียนวันสำคัญเกี่ยวกับชาตินะลูก2วันด้วยกันก็คือ 1. วันชาติไทย 2. วันรัฐธรรมนูญ เรามาดูประวัติความเป็นมาของวันชาติไทยกันก่อนนะลูก วันชาติไทยนะลูกนักเรียนจำไว้ลูกว่าวันชาติไทยเนี้ยเดิมคือวันที่ 24 มิถุนายนนะลูก ซึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะลูกจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะลูกอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ต่อมาใน พ.ศ. 2503 นะลูก ประเทศไทยก็เลยกำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมนะลูกของทุกปีเป็นวันชาติไทยนะลูก นักเรียนฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูกว่าวันชาติไทยนะลูกเดิมคือวันที่ 24 มิถุนายนนะลูก ซึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะลูกจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยลูก อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ต่อมาใน พ.ศ. 2503 จึงกำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติไทยนะลูก กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันชาติไทยนะลูกนักเรียนดูภาพนี้ก็คือการสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่ 5 ธันวาคมนะลูกของทุกปีนะลูกนะคะ เมื่อนักเรียนทราบถึงวันชาติไทยไปแล้วนะลูก เรามาดูวันที่ 2 กันเลยนะลูก รัฐธรรมนูญนะลูกนักเรียนจำไว้ลูกว่าวันรัฐธรรมนูญนี้จะตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีนะลูก เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวภาพนี้ลูกรัชกาลที่ 7 นะลูก พระองค์ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรก ซึ่งเป็นกฎหมายนะลูกสูงสุดในการปกครองประเทศให้กับปวงชนชาวไทยนะลูกนะคะ นักเรียนฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูกนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งใจฟังนะลูกยากเหมือนกันนะลูกว่าวันรัฐธรรมนูญเนี้ยตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 7 นะลูก พระองค์ได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรก ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศให้กับปวงชนชาวไทยนะลูก อันนี้คือวันรัฐธรรมนูญนะลูก เรามาดูกันต่อเลยนะลูก นักเรียนดูภาพนี้นะลูก ภาพนี้นะลูกก็คือ วันรัฐธรรมนูญนะลูก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะลูก ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะลูก อันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศให้กับประชาชนนะลูก ในวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2475 หลังจากนั้นมานะลูก จึงถือเอาวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรัฐธรรมนูญนะลูกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะลูก นักเรียนดูภาพนี้นะลูกบางคนนะลูกนักเรียนบางคนเคยเห็นภาพนี้แล้วนะลูกนะคะ แต่บางคนไม่เคยเห็นนะลูก ภาพนี้ก็คืออนุสาวรีย์นะลูกประชาธิปไตย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะลูก จะอยู่ที่นะลูกกรุงเทพมหานครนะลูก ถ้านักเรียนไปที่กรุงเทพมหานครนะลูก ถ้านักเรียนผ่านอนุสาวรีย์นะลูก นักเรียนก็จะเห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะลูก จะอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะลูก ที่กรุงเทพมหานครนะลูก อันนี้คือนะลูกวันสำคัญเกี่ยวกับวันรัฐธรรมนูญนะลูก คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะลูก ให้นักเรียนดูนะลูกเกี่ยวกับวันสำคัญของชาตินะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจนะลูกมากยิ่งขึ้นนะลูก เรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะลูก
รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก นับจากวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2475 มาจนถึงวันนี้เป็นเวลา 83 ปีแล้ว ที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวันที่ 10 ธันวาคมวันนี้เมื่อ 83 ปีก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทย เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกให้แก่ปวงชนชาวไทย เพื่อเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และระลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรก ทางการจึงได้ประกาศให้วันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเองล่ะค่ะ
นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอวันสำคัญเกี่ยวกับชาติไปแล้วนะลูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปวันสำคัญเกี่ยวกับชาติให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะคะ เกี่ยวกับวันชาติไทยกับวันรัฐธรรมนูญนะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะลูก ว่าวันสำคัญของชาติไทยนะลูก เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นนะลูก ดังนั้นการเข้าร่วมกิจกรรมนะลูกจึงเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญ และเพื่อสืบทอดกิจกรรมให้คงอยู่สืบไปนะลูกนะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปวิดีโอวันนี้นะลูกนะคะ คุณครูมีคำถามอยากจะถามนักเรียน2ข้อนะลูกนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะลูกว่า นักเรียนจะตอบคำถามคุณครูได้ไหมลูกนะคะ มาดูคำถามข้อที่ 1 วันชาติไทยนะลูก ตรงกับวันที่เท่าไหร่ลูกนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปแล้วลูก วันชาติไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะลูกนะคะ อันนี้คือวันชาติไทยนะลูก 2. วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่เท่าไหร่คะนักเรียน วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีนะลูก นักเรียนจำไว้เลยนะลูกว่าวันชาติไทยตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ส่วนวันรัฐธรรมนูญเนี้ยตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีนะลูก อันนี้คือวันสำคัญเกี่ยวกับชาติไทยนะลูกนะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนบทเรียนอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะ นักเรียนจะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะลูก เกี่ยวกับวันสำคัญของชาติไทยนะลูก วันนี้คุณครูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะลูก สวัสดีค่ะ